สวัสดีครับ พบกับ Line Rangers นะครับ วันนี้เข้าเกมมานะครับ login surprise ไปดูกล่องของขวัญด้วยนะครับ <laughs> ได้รางวัลฟรีเสย ใน5ตัวกาชาครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ มันเป็น4ทุ่มนะครับ เวลา4ทุ่มครึ่งละ แต่ว่ามันเป็นนับเป็นวันศุกร์นะเห็นไหม ผสม ranger 2เท่า ผมจะมาผสมไมกี้นะครับ เป็น9ดาว max ครับ ตัวที่2ไมกี้ตัวที่2ขึ้น9ดาว max ครับ โอเค ช้ามาก เดี๋ยวเราต้องปลดล็อก4ตัวเนาะ9ดาว max 2 3 4กลัวย่อยไม่มีอะไรหรอก โอเคครับ9ดาวตัวที่2ของ ID ผมนะ9ดาว max 3 4ผสม ranger 2เท่านะครับ เอาเลยครับ เป็น9ดาว max แต่ว่าเราต้องหากบเขียวครับ เข้าไปอีก เห็นไหม180เนี่ย133/180ต่อไประดับนะครับ กบสีเขียวใส่ไปเลย ให้เป็น180กบเขียวนี่หาจากไหนมาจากการ login นะครับเรา login เราจะได้ตาราง login นะ ก็จะหมดละกบเขียว ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย180อะ ตึ๊บ โหเหลือเยอะเลย ก็ผม แล้วผมเอาร่าง ultra เข้าไปนะ ปั๊บ เป็นเท่าไหร่15779ใช่ไหม15779ใช่ไหม 79% เนาะ นี่ก็ผมเป็นร่างธรรมดานะ มันจะเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกับ8ดาวอะไรไหม นี่ร่างธรรมดา15779เหมือนกันครับ แสดงว่าร่าง ultra เราเอาไปย่อยดีกว่า แสดงว่าเขาเป็นร่าง max ล่ะ ปั๊บ158เลเวลขึ้นตั้งเยอะเลยครับ มองภาพออกไหม ร่าง ultra กับร่างแบบเป็น max เนี่ย แสดงว่ามันต่างกัน เราได้เทคนิคตัวนี้แล้วอันนี้ไม่ max นะอันนี้135 158 55% อันนี้158 66% แสดงว่า เนี่ยถ้าเป็นมงกุฎเนี่ยมันจะได้เยอะ ตัวมงกุฎอะ เข้าใจละ ผมก็ทำการเอาตัวมันแบงค์ยัดเข้าไปอย่างนี้ เพราะมันได้รูบี้ไปแล้ว เนี่ยทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อย อันนี้อีกใส่เข้าไปครับเราไม่ขึ้นอันต้านะครับเนี่ย160แล้ว160แล้ว อันนี้ตัวจุติเก็บไว้นะครับหายากป้ายเหลือง อันนี้อุ้ยอันนี้ใส่ไปเลยเนี่ย อันนี้ใส่ไปเลยเพราะว่าได้ตัวแม็กแล้ว เนี่ยทำให้เป็นครบ160ครับ อ้าว นี่แม็ก อันไหนอีก ไหนเป็นตัวมงกุฎอีกอันนี้120เฮ้ย ซากุระมิกุนี้จัดเลยไหม มันเยอะเกินไปละสำหรับซากุระมิกุเนี่ยเอาไปเลย ไม่ต้องทำหรอกพี่ร้อย มับ ซากุระมิกุ โอเคไปเรื่อยครับอย่างเงี้ยผสมอย่างเงี้ยไปเรื่อย โอเค ต่อไปก็ซากุระมิกุ เก็บไว้สักตัวดีไหม เผื่อมันเก่งขึ้นมาเอาไว้สักตัวหนึ่ง <laughs> โอเคครับโอเคที่จริงมันมีร่างอันต้าหรือเปล่าไม่รู้นะซากุระมิกุเนี่ย เก็บร่างธรรมดาสักตัวดีกว่า โอเค โอ้โหมันใช้ตัวละครเยอะมากนะครับทุกคนใครจะทำแบบ9ดาวแม็กเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าแบบเรามีอันนี้ปั้นขึ้นได้ง่ายนะเนี่ยป้ายเหลืองเนาะ ตัวไหนแม็กอีก โอ้ยตาลายแล้วเนี่ย 170โอ้โหเพิ่ง170ครับเรื่อยๆครับ เมื่อกี้นี่ตัวนี้แม็ก ให้3ตัวยังแล้วให้แม็กก่อน อันนี้ก็แม็กแล้วอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เรือแล้ว ได้รูบี้ไปแล้วเพราะได้มงกุฎไปแล้วครับ อันนี้ก็แม็กแล้วครับ นี่71แล้วโอ้โหมันใช้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็แม็กไปแล้วไดโนเสาร์ บาวเมื่อกี้นี่เหรอตรงนี้ไง โอ้ต้องรีบทำแล้ว นี่ก็แม็กไปแล้วโอเค72โอ้ใช้เยอะมาก ตอนนี้ครับ ผมจะพยายามเอาตัว max ใส่นะ เพราะว่ามันได้ ruby ไปแล้ว อันนี้ตัวซ้ำๆก็ เผื่อมันเปิดกาชาแล้วมันมีได้ ruby เข้าใจปะเนี่ย ได้5 ruby นะ มงกุฎหนึ่งเนี่ย เฮ้ยอันนี้ตัวจุติไม่ใช่ นี่ก็เก่งอยู่นะ แต่ก็ต้องย่อยแหละ อันนี้ เก็บไว้ก่อน มีตัวเดียว เจมไป 75แล้วครับ ใกล้แล้วครับ EP นี้ขึ้น9ดาวครับ อันนี้กุ๊กกุ๊กนี่ก็เก่งนะ เจม max ไปแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะไม่รอถึง ถ้ามันหมดจริงๆผมก็ต้องใส่นะ นี่ ให้ถูกล็อกไปเหรอ ปลดล็อกเลยอันนี้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วตัวเนี้ย นี่มีตัวเดียวจุติตัวเดียว ผมว่า หมดแล้วครับ ไม่ครบครับ ผมต้องยอมเสียแล้วแหละ แต่อันต้านี้มันเปอร์เซ็นต์มันได้น้อยนะ ผมต้องยอมเอาตัวธรรมดาใส่แล้วแหละเนี่ยเอาบะเนี่ย ผมต้องยอมเสียสละ โอเค อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยโอ้โหกว่าจะ9ดาวแม็กครับ รู้เลยครับเดี๋ยวรู้เลยนะ มันลำบากยากเข็ญขนาดไหน <laughs> ก็จะได้แบบว่าแม็กหนึ่งตัวนะ ใช้เวลาใช้ ranger ใช้ทรัพยากรเยอะมาก ยิ่งเราเล่นป้ายเหลืองเนี่ยครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย กว่าจะได้ขนาดนี้ โอ้โห สุดจัดขนาดผสม ranger 2เท่านะ กว่าจะได้9ดาว max ตัวหนึ่ง ต้องยอมเสียสละละ ไม่งั้นมันไม่อันนี้นะ177แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เห็นไหมไมกี้ผม ไป ไม่อะไรแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่งั้นตาลายเอา78แล้ว ไปให้หมด โอ้ยอีกตัวเดียวเอง78โอ้โห กว่าจะ80นะครับ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นป๊อปป๊อปแล้วก็ไปเก็บรูบี้ฟรี79แล้ว สุดจัดครับ ทรัพยากรที่ฟาร์มมาครับ แสดงว่า ID ไหนที่มัน ตัวมันล้นนะทำ9ดาว เอาไปเลยเอา ใกล้ละใกล้ละ โอ้โหใช้เวลาประมาณ9นาทีแล้วเนี่ยทำ max ตัวเดียวเนาะ ไม่ stop นะทำให้ดูเลยอันเนี้ย โอ้นี่3อันเสียดายว่ะ2อันไป70แล้ว เริ่ม80โอ้อันนี้ก็3ตัว นี่ก็3ตัวอุ้ยยังไงวะเนี่ยเอาตัวนี้แล้วกัน มันใกล้จะ max แล้วอะทุกคนผมก็เสียดายนะบางครั้งอะ <laughs> เดี๋ยวมันมีกบเขียวไหมเฮ้ยผมไม่ค่อยมีกบเขียวเปล่าวะ ช่างมันเถอะใกล้จะเต็มละ โอ้โหหมดแล้ว max ครับ เห็นไหม180 max ปึ๊บ เป็น9ดาว max เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม180มันจิโร่ครับ9ดาว max นี่ดูแสงจะเกิดขึ้นยังไงหน้าทีมเรา ครับเท่เลยครับยืนคู่กันนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็น9ดาวดีไหม สามารถขึ้นอันต้าได้เลยนะครับตัวนี้ ทรัพยากรพอมาก ขึ้นอันต้าเป็นสีฟ้าใช่ไหม แล้วก็ สามารถเอากบ ไอ้กบน้ำเงินน่ะกบฟ้า เนี่ยกบตัวเนี้ย ยัดเข้าไปครับอีก20ตัวครับ เนี่ย ตอนนี้เพราะว่าผมมีอยู่ประมาณ55ตัวครับ เมื่อเรายัดเสร็จใช่ไหม เราก็ค่อยขึ้นเป็น9ดาวได้อีก แต่ว่าทรัพยากรน่าจะไม่ถึงครับ ธาตุไม้น่าจะไม่ถึงเพราะว่าเพิ่งทำไปแต่ว่าค่าธาตุไฟอ่ะเหลือครับ ธาตุไฟเหลือนะ เนี่ยทรัพยากรธาตุไฟผมเหลือ สามารถขึ้นอิสนะเป็น9ดาวครับแต่ยังไม่แม็กนะเพราะว่า อย่างนี้ เนี่ยมันมีกบ9ดาวนะมีแค่2ตัวครับ หมายความไหมครับมันไม่ใช่9ดาวแม็กไงมันขึ้น9ดาวได้หลายตัวนะไอดีผมอะ เนี่ย แล้วก็ไปเก็บรูบี้ตรงนี้ครับแม็กแล้ว ได้อีก5รูบี้ เก็บตรงนี้เลยก็ได้ถ้าเราจะดูว่าตรงไหนใช่ไหมเห็นไหมรูบี้ตัวเนี้ย อันเล็กๆเนี่ยก้อนเดียวนะครับ5อันนะแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจหาเงี้ยเราก็เก็บตรงนี้เลย นะเห็นไหมได้5 ruby ครับ Max 1ตัวได้มงกุฎ1ตัวได้5อันใช่ไหม นี่เป็น112ครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปกิจกรรมกระดานหมุนนะ เราทำแค่2อันอันนี้ guild raid 3ครั้งรับไปครับ PVP 3ครั้ง นี้ลุยครับ ทีม PVP ผมก็ประมาณนี้ครับตี3ครั้งพอนะครับ โอ้ยอันนี้ชนะหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้ดูเกียร์ด้วย นี่ทีม PVP ผมนะครับ อันนี้กันบิน กันไม่ค่อยได้หรอกที่จริงไม่ค่อยได้เล่นทีม2หรอก ครับไมกี้9ดาวซอย2ตัวครับ ไป auto ไปเลยครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ปล่อยให้ดูครับลองดูทดสอบไมกี้9ดาว max ดูมันจะเก่งไหมโดดทีเอาพวกไปด้วยนี่เป็นไง ไมกี้9ดาว max ครับโอ้โหสอยบ้านเขาแล้วครับ อย่างเสียมวยเห็นเนี้ยอ๋อ เตะบ้านแล้วครับ เฮ้ยดาวินชีผมทำงานดีมากว่ะ <laughs> นี่เฮ้ยมันยากไง โอ้ไมกี้ผมยังไม่เตะบ้านเลยผมต้องเพิ่มพลังโจมตีให้ไมกี้2ดีไหมเนี่ย ไมกี้ตัวหนึ่งกระโดดใช่ไหมไมกี้อีกตัวหนึ่ง reset เนี่ยตัวนี้เป็นตัว reset ใช่ไหมไมกี้เก่าอะ เนี่ย reset แล้วก็ให้มันกระโดดไปเรื่อยครับ ไมกี้2ตัวนี้มันดีอย่างนี้เนาะ ใช่ไหมใส่บ้านมาแล้ว อันนี้มีเกียร์โดนแน่นอนหนึ่งชิ้นนะครับ ผมสามารถขึ้นสล็อตเป็น9ดาวได้อีกนะกบชมพูก็ได้แต่ว่ายังครับ รอดูแสงมืด มาใหม่ก่อนเดี๋ยว ใช้ทรัพยากรหมดเกินไปครับ เพราะว่า ID นี้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะตัวละครมันเยอะเกินไปครับมันต้องละลายด้วยต้องทำ max แล้วอะเข้าใจไหม นะครับไมกี้2มัน reset ตัวหนึ่งมัน reset ตัวหนึ่งกระโดด <laughs> ใช่ไหมกระโดดไป reset แล้วก็กระโดด reset skill นะ ไมกี้1อะ ไมกี้2ตัว นะครับโอ้โหโดดเป็นยิงโจ้เลย โอ้โห นี่ครับ เล่นไปครับ EP นี้ โอ้มันเหมือนกันนะ ID เนี่ย TPP นะไม่ต้องกดเลย ใส่บ้าน ไมกี้ครับโคตรไมกี้ โอเคอีกตาหนึ่งนะครับครบ3ครั้งเนี่ยทำเกตเอา ถึงเป้าหมายแล้วละเงิน1ที่จริง ไม่เล่นเลยก็ได้นะอ่ะการพลาด ตาสุดท้าย3ครั้งก็ทำ quest จบไป1อันนะครับ ไปจำไปเลยครับ ใช้แค่500เองนะ จะชนะไหมรอบนี้ โอ้ บัตเต็ดอย่างโหดเลย ผมว่าน่าจะแพ้แล้วล่ะ เขาก๊อปปี้ไมกี้ผมมาแล้วเอาแมงสอยบ้านผม <laughs> ว่าแล้ว มันมีดาวินชีมันก๊อปปี้ไมกี้ผมวะ โอเค ขึ้นกันหนึ่งครบ3ตา แล้วก็ไปเก็บภารกิจครับ ภารกิจ ตรงนี้รับใช่ไหม พอครับ เราเล่นป้ายเหลืองเล่นแค่นี้พอนะ ถ้าใครจะขึ้นเวลก็เล่นครบไปเลยนะครับ มันจะได้กบ9ดาว1ตัวนะ ผมเล่นแค่นี้พอครับ เพราะว่าผมไปหารูบี้แล้วเปิดกบ9ดาวมันน่าจะดูง่ายกว่า <laughs> โอเค 20 นี่ ไม่เป็นไรครับ เจ้าของฟรีครับ อันนี้เป็นผ่อนพลอยได้ครับ เราเล่น PVP อยู่แล้ว 40 แล้วก็เล่นอย่างเงี้ย เก็บไปเรื่อยๆ จบ ทีนี้เมื่อวานนี้2 วันนี้2 เป็น4ครั้งแล้วนะ รางวัลนะได้4ครั้งละ เห็นไหม ก็ได้10ครั้งก็จะได้ขนนก แต่คำนวณให้ดูแล้ว EP เมื่อกี้นี้ ได้ถึงตรงนี้นะ วันละ2 30วันก็60นี่30วัน 33 ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ตัวไหนขึ้น9ดาวต่อไปดี คอมเมนต์บอกได้นะ <laughs> แต่คงยังไม่ทำหรอก เดี๋ยวดูทีมก่อน มีเหลือตัวละครกี่ตัว 625/700 โอ้ น่าจะ ยาวเลยครับ เนี่ย 625 ก็สามารถ เปิดค่า F เปิดกาชาครับ ค่า F เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม 1,800 เนี่ย วันหนึ่งกด2ครั้งพอครับ เนี่ย ตัวละครอย่างเงี้ย เห็นไหม 2ดาว 2ดาว 3ดาวเนี่ย เห็นไหม เอาให้หมด 4-5ดาว เหลือ 1,300 แล้ว กดอีก ใช้วันละ 1,000 พอครับ ถ้ามันเหลือจริงๆก็ไปกด โอเค เนี่ยเห็นไหม มันได้ครั้งละ2ครั้ง แต่ว่าถ้ามันเหลือเงี้ย เราเก็บไว้ให้ครบ 1,000 นะเป็นอย่างต่ำ เราเปิดตัวนี้ได้ อันนี้ 800 เราต้องไปหาเพิ่ม หาค่า F เพิ่มให้ครบ 1,000 เพื่อน ใช่ไหม กดคำว่าเพื่อนตรงนี้ แล้วก็ช่วยเหลือเงี้ย เห็นไหม 0/50 ช่วยเหลือครับเนี่ย ทำเงี้ยครับ 2คนแล้วนะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนที่3เนี่ย เรากดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือเพื่อนครับทุกวัน ทีนี้สมมติว่าเราช่วยครบนะ สมมตินะ มันจะยาวเกินไปผมว่า นี่เราก็มารับตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม รับแล้วก็ส่ง นี่ อันนี้ตัวกาชาฟรีรับ โฆษณาฟรีดูนะ ป้ายเหลืองนี้ต้องดูครับของฟรี เดี๋ยว ผมไปเปิดกาชาก่อน ตัวนี้ครับไม่รู้เก่งไหมน่าจะเก่งอยู่มั้ง เอาไว้ก่อนได้ไม่ได้ไม่เป็นไรปึ๊บ เรียบร้อยครับไม่ได้ <laughs> เกลือครับ โอเคประมาณนี้ครับทุกคน เนี่ยทำ9ดาวครับ เห็นไหมวิธีทำเลยครับตามนี้ ก็ทำให้ดูประมาณนี้ครับขึ้น9ดาวแม็กก็ใช้ตัวละครเยอะมาก เนี่ยต้องเป็นกบเขียวๆตัวเนี้ยนะพยายามดูให้เป็นวันศุกร์ หรือเสาร์อาทิตย์นะมันผสม ranger 2เท่าเห็นไหมขนาดผสม ranger 2เท่านะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสห้ามผสมนะครับมาผสมวันศุกร์กับเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์นี่มันได้ทั้งหมดเลยเล่นเสาร์อาทิตย์สบายใจสุด โอเคเนาะ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับก็ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ก็ใครอยากให้ปั้นตัวไหนเป็น9ดาวก็บอกได้นะครับ แต่ว่าอาจจะนานหน่อย <laughs> แต่ก็มาเนี่ยครับโอเคขอบคุณที่ ติดตามแล้วก็กดไลค์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ